สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน Money Thunder นะครับหรือเงิน Thunder อย่างที่หลายๆ คนอาจจะได้ยินมาบ้างแล้วนะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับถูกออกแบบมาเพื่อให้บริการสินเชื่อแบบเร่งด่วนนะครับเพื่อรองรับผู้ที่ต้องการใช้เงินแบบฉุกเฉินทราบผลอนุมัติอย่างรวดเร็วนะครับนอกจากนี้นะครับแอปพลิเคชันนี้ยังถูกออกแบบมาให้ผู้กู้สามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับรวมถึงการกรอกข้อมูลและขออนุมัติวงเงินผ่านแอปพลิเคชันนะครับเรียกได้ว่าเจ้าแอปนี้นะครับสามารถตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการใช้เงินด่วนได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพเลยทีเดียวนะครับ สำหรับจุดเด่นของการขอกู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน Money Thunder หรือเงิน Thunder นะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ให้บริการสินเชื่อรูปแบบใหม่นะครับซึ่งผู้กู้เนี่ยนะครับสามารถยื่นกู้ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับหลังจากยื่นกู้แล้วนะครับก็จะรู้ผลภายใน 15 นาทีนะครับหลังจากทราบผลแล้วนะครับก็จะได้รับเงินภายใน 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งการกู้เงินผ่านแอปพลิเคชันเงิน Thunder นี้นะครับจะเป็นการกู้เงินในระบบนะครับปลอดภัยและกังวลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวิธีการขอกู้นะครับแล้วก็จ่ายค่างวดเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนะครับขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นการวิธีการขอยื่นสินเชื่อนะครับถัดมาเป็นขั้นตอนที่3นะครับก็เป็นขั้นตอนของการทำสัญญาและก็รับเงินนะครับและสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่4นะครับจะเป็นขั้นตอนของการจ่ายค่างวดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปชมของแต่ละขั้นตอนนะครับว่า ขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับมีวิธีการเข้าใช้งานอย่างไรหรือลงทะเบียนอย่างไรนะครับเราไปชมกันเลยครับ สำหรับขั้นตอนของการลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเงิน Thunder เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วย 6 ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้ท่านนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเงิน Thunder จาก Play Store ได้เลยนะครับ แอปพลิเคชันเงิน Thunder เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าสามารถดาวน์โหลดได้เฉพาะบนโทรศัพท์มือถือระบบ Android เท่านั้นนะครับบน iOS หรือ iPhone เนี่ยนะครับยังดาวน์โหลดไม่ได้นะครับจากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไปที่เครื่องของเราได้เลยนะครับต่อมาขั้นตอนที่2นะครับก็จะมีเมนูนะครับกดเข้าสู่ระบบหรือลงทะเบียนนะครับการลงทะเบียนครั้งแรกเนี่ยนะครับก็จะต้องกดที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ใช้หลักฐานนะครับในการที่จะลงทะเบียนนะครับก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็แอป SCB Easy ที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ถัดมาเป็นขั้นตอนที่3นะครับก็จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปนะครับก็ให้ท่านนะครับกรอกข้อมูลนะครับให้ตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับโดยสามารถตรวจสอบวิธีการ กรอกข้อมูลเนี่ยนะครับได้ที่แอปพลิเคชันก็กดเข้าไปได้เลยนะครับถัดมาเป็นขั้นตอนที่4นะครับขั้นตอนยืนยันการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับให้ท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ของท่านลงไปในตัวแอปพลิเคชันนะครับจากนั้นก็จะมี OTP นะครับแจ้งเตือนเข้ามาที่โทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็ให้นำเอาเลข OTP เนี่ยนะครับจำนวน 6 หลักนะฮะมากรอกนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับถัดมาเป็นขั้นตอนที่5ครับก็จะเป็นขั้นตอนของการยืนยันนะครับ ตัวตนผ่านSCB Easy นะครับหากใครที่ยังไม่มี SCB Easy เนี่ยนะครับก็ไปทำการเปิดบัญชีนะครับแล้วก็ลงทะเบียนใช้แอปพลิเคชัน SCB Easy ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ติดต่อธนาคารของ SCB นะครับก่อนให้เรียบร้อยนะครับถึงจะทำได้นะครับต่อมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับขั้นตอนการตั้งรหัส PIN นะครับสำหรับเข้าใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับท่านจะต้องตั้งรหัสนะครับหรือ PIN จำนวน 6 หลักนะครับแล้วก็ให้จดจำไว้ให้ดีนะครับเราก็จะใช้รหัสตัวนี้แหละนะครับในการที่จะเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเงินทันเดอร์ในครั้งถัดๆไปนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นขั้นตอนที่1นะครับของการลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเงินทันเดอร์นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการยื่นขอสินเชื่อนะครับโดยแอปพลิเคชันเงินทันเดอร์เนี่ยนะครับในส่วนของการยื่นขอสินเชื่อเนี่ยนะครับให้ท่านเลือกสินเชื่อตั้งหลักนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ท่านอ่านรายละเอียดของข้อมูลสินเชื่อให้ดีก่อนนะครับแล้วก็เมื่อท่านอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กดปุ่มยืนยันนะครับขอสินเชื่อเพื่อที่จะเริ่มต้นของการให้ข้อมูลนะครับถัดมาขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นขั้นตอนของการยืนยันอีเมลนะครับสำหรับผู้ที่ยื่นขอสินเชื่อในครั้งแรกเนี่ยนะครับจะต้องทำการยืนยันอีเมลนะครับอีเมลของท่านนี้นะครับจะใช้เพื่อ ใช้ในการขอสินเชื่อนะครับในการส่งนะครับข้อมูลเอกสารต่างๆให้กับธนาคารนะครับหรือการรับผลการอนุมัติสินเชื่อนะครับ ถัดมาขั้นตอนที่3นะครับให้ท่านกรอกจำนวนเงินที่ท่านต้องการนะครับสำหรับสินเชื่อ วงเงินสินเชื่อนะครับท่านสามารถขอได้ตั้งแต่ 1,000 บาทจนถึง 50,000 บาทนะครับโดยระบุจำนวนหรือตัวเลขที่ท่านต้องการลงไปนะครับแล้วก็กดยืนยันนะครับขั้นตอนที่4ครับอนุญาตให้ข้อมูลทางโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยการกดปุ่มเริ่มนะครับ เป็นการให้อนุญาตสิทธิ์นะครับให้แอปพลิเคชันเนี่ยนะครับเข้าถึงข้อมูลโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับโดยบริษัทจะนำข้อมูลดังกล่าวนะครับมาใช้ในการพิจารณาสินเชื่อตามที่ท่านขอด้วยนะครับ ถัดมาเป็นขั้นตอนที่5ครับอัปโหลด statement นะครับโดยการอัปโหลด statement เนี่ยนะครับท่านสามารถอัปโหลดได้ถึง6ธนาคารด้วยกันนะครับซึ่งวิธีการอัปโหลดเนี่ยนะครับก็จะมีให้ท่านกดปุ่มเข้าไปดูได้นะครับโดยทั้ง6ธนาคารนะครับก็จะประกอบไปด้วยธนาคารกสิกรไทยนะครับธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีธนาคาร TMB นะครับธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารออมสินนะครับซึ่งสามารถที่จะส่ง statement ได้มากกว่า1ธนาคารนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นขั้นตอนที่6นะครับขั้นตอนการกรอกที่อยู่นะครับกรุณากรอกข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะครับแล้วก็ข้อมูลที่สามารถที่จะติดต่อท่านได้นะครับเพื่อใช้ ประกาศเพื่อจะเป็นผลดีนะครับในการพิจารณานั่นเองนะครับถัดมาขั้นตอนที่7นะครับให้ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับอาชีพของท่านนะครับรายได้ของท่านมีหนี้สินไหมนะครับบุคคลที่ท่านสามารถที่จะอ้างอิงได้นะครับรวมถึงข้อมูลอื่นๆเพื่อใช้ในการยื่นขอสินเชื่อนะครับ ถัดมาเป็นขั้นตอนที่8นะครับตรวจสอบข้อมูลและยื่นกู้นะครับกรุณานะครับตรวจสอบข้อมูลของท่านให้ถูกต้องเสียก่อนนะครับข้อมูลที่ท่านให้กับธนาคารนะครับว่าถูกต้องนะครับมีผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะครับจากนั้นนะครับก็ทำการยืนยันนะครับ เมื่อผลการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับท่านจะได้รับทราบผลการพิจารณาภายใน 15 นาทีผ่านแอปพลิเคชันเงินทันเดอร์นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นเสร็จสิ้นของขั้นตอนการยื่นขอสินเชื่อแล้วนะครับง่ายมากๆเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนที่3นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการทำสัญญาและก็รับเงินนะครับหลังจากที่ท่านได้รับผลการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับท่านสามารถกดปุ่มดำเนินการต่อนะครับเพื่อทำสัญญาและก็รับเงินสินเชื่อภายใน 24 ชั่วโมงนะครับทั้งนี้นะครับคำขอสินเชื่อของท่านเนี่ยนะครับก็จะมีอายุนะครับภายใน 30 วันนะครับหากท่านไม่ได้ดำเนินการใดๆภายใน 30 วันนี้นะครับสินเชื่อของท่านก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับจากนั้นนะครับให้ท่านระบุนะครับช่วงเวลาของการชำระสินเชื่อคืนเนี่ยนะครับซึ่งท่านสามารถระบุได้สูงสุดถึง 12 เดือนหรือ 1 ปีด้วยกันนะครับโดยแอปพลิเคชันนะครับจะแจ้งให้ท่านทราบนะครับว่าจำนวนเงินค่างวดที่ท่านจะต้องผ่อนชำระเนี่ยนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ต่อเดือนนะครับเพื่อแจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้านั่นเองนะครับถัดมานะครับเลือกบัญชีสำหรับการรับเงินนะครับหลังจากที่เรายืนยันการทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านระบุนะครับบัญชีออมทรัพย์นะครับธนาคารไทยพาณิชย์ที่เปิดผ่านสาขาเท่านั้นนะครับโดยท่านจะต้องเป็นเจ้าของบัญชีนะครับที่ทำสัญญานั้นนะครับจะต้องตรงกันนะครับจะใช้บัญชีร่วมไม่ได้นะครับ ถัดมาขั้นตอนที่4ครับตรวจสอบข้อมูลนะครับท่านสามารถตรวจสอบข้อมูลของท่านก่อนทำสัญญาสินเชื่อนะครับเมื่อตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านกดยืนยันนะครับโดยการกดรหัสพิน6หลักนะครับเพื่อยืนยันการทำสัญญานั่นเองนะครับ ขั้นตอนถัดมาครับรอรับเงินสินเชื่อนะครับหลังจากท่านทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็จะได้รับเงินสินเชื่อ ซึ่งจะโอนเข้ามายังธนาคารของท่านภายใน 24 ชั่วโมงนะครับแล้วท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือด้วยนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นการเสร็จสิ้นขั้นตอนของการทำสัญญาและก็รับเงินสินเชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนของการชำระค่างวดนะครับท่านสามารถที่จะเลือกชำระได้ 2 วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกก็คือจ่ายผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy นะครับขั้นตอนที่ 2 ก็คือจ่ายผ่านแอปธนาคารอื่นๆได้เลยนะครับ ก็เป็นการขอสินเชื่อแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ชำระเงินง่ายๆโดยทั้งขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยนะครับตั้งแต่การเริ่มทำสัญญานะครับการรับเงินนะครับการ ตรวจสอบการชำระเงินต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งการชำระเงินคืนเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้บนแอปพลิเคชันบนมือถือเท่านั้นนะครับโดยท่านไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการจะ ได้เงินสักก้อนหนึ่งนะครับมาใช้ยามฉุกเฉินนะครับโดยเฉพาะ พ่อค้าแม่ค้านะครับหรือผู้ที่ทำธุรกิจนะครับ SME นะครับธุรกิจขนาดเล็กต่างๆที่ขาดสภาพคล่องนะครับก็แทนที่เราจะไปกู้เงินนอกระบบเนี่ยนะครับให้เสียดอกเบี้ยแพงๆนะครับรวมไปถึงการข่มขู่อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็มากู้ในระบบดีกว่านะครับซึ่งการกู้ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นการกู้ในระบบที่ให้บริการโดยธนาคาร SCB นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยมากๆนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยก็ยุติธรรมนะครับที่สำคัญก็คือสามารถยื่นกู้ได้ผ่านออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับแล้วก็รู้ผลอนุมัติรวดเร็วนะครับแล้วก็ได้รับเงินภายใน 24 ชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเสนอคลิปดีๆอะไรบ้างเนี่ยนะครับก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ